ทักทายกล้องหน่อย แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆบ้านโอบฟ้านะครับนะ รับผิดชอบไม่ไหวด้วยบอกไว้ก่อน บอกเลย เพราะฉันจะไม่โยนแบบอย่างนี้แล้วฉันจะโยนแบบเปี้ยงไปเลย สวัสดีครับล้อหมุนออนทัวร์นะครับวันนี้เราก็ นะฮะมีทริปนะครับไปกับ Forza ทุ่งครุประชาอุทิศนะครับเราจะไปกันที่แก่งกระจานนะครับไปเล่นน้ำกันนะฮะ เป็นทริปพาเมียไปให้เป็น <laughs> ไปเลี้ยงอาหารจระเข้นะฮะจระเข้กำลังมาเลยนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวพาเมียไปเป็นอาหารจระเข้กันนะฮะพาบรรดาเมียมากันนะฮะ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ปตทเลียบทางด่วนนะฮะ นะสายเส้นประชาอุทิศนี่แหละนะครับ เส้นนี้ก็คือจะไปออกทะลุออกสแกงามออกแยกคุณกลาไปออกนู่นเลยพระรามสองนะครับ นี่สมาชิกก็นะฮะมากัน ก็เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะฮะ ว่าไงครับ เก่งเก่งอะไรนะครับกี่ทับนะ
สวัสดีครับผมเก่งห้าสิบเอ็ดซับนะครับ วันนี้ไปนี่ก็ไม่แน่ใจว่ากลับมาจะจะเหลือสี่สิบเก้าหรือเปล่า
เฮ้ย ถ้าไม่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 คลิปนี้ลงแล้วอาจจะเป็นห้าสิบสองห้าสิบสามแล้วเอ้ย
เฮ้ย โอเคโอเคยังไงก็เข้าไปดูดูหน่อยแล้วกันเปิดทิ้งไว้แล้วไปเข้าห้องน้ำไปเยี่ยวอะไรก็ได้ไม่ต้องดูก็ได้
เออ เออเออเออ
ให้มันได้ยอดวิว
โอเค
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศ
น้องบอกไม่ไปแล้วอ่ะ
ฮะ
น้องบอกไม่ไปต้าไม่ไปผมไม่ไปแล้ว
จริงเหรอ พูดจริงอ่ะ
ผมบอกต้ามันช่วยค่าน้ำมันผม
พูดเป็นเล่น พูดจริงหรือพูดเล่น
เนี่ยพิมพ์มาแบบเนี้ย
โอ้โหมีโทรศัพท์เข้าโอเคเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อน อันนี้เป็นทริปพาเมียไปเลี้ยงอาหารจระเข้ฮะ ฮะ พาบรรดาเมียเมียไปไปเลี้ยงอาหารจระเข้ ฮะดีว่าโอ๊ต
ไปนี่ไง
ฮะ
ตัวใหญ่ด้วย
เออ
เคหยิบไปเป็นปีอ่ะ
อืม โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปจอดแวะปั๊มกันอีกทีที่ปตทแถวปั๊มเชลแถววัดแสมดำนะครับแล้วก็ ไปรวมตัวตรงนั้นอีกนะฮะมีอีกชุดหนึ่งรออยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคยังไงไปดูกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ถึงสมุทรสงครามแล้วนะครับ ก็ ขับกันมาชิวๆครับ ตั้งเป้ากันที่ร้อยหนึ่งตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ <laughs> บางช่วงบางตอนก็มีร้อยสี่ร้อยห้ากันนะฮะ ตอนนี้ก็ จอดพักกันนะครับ แม็กกินข้าวดิแม็ก
คิ้วไปโดนอะไรมานะ
เรียกตั๊กมาด้วยดิ อันนี้มาไว้ให้กินข้าวกันที่ศูนย์อาหารนะครับ ศูนย์อาหารบ้านขวัญเหรอใช่ป่ะ เนี่ยครัวบ้านขวัญนะฮะ มาวักมาแวะกินข้าวกันที่นี่นะฮะ นะก็ มีบรรยากาศ นะชิวๆนะครับ ดูปลากินข้าวไปด้วยดูปลาไปด้วย นะฮะ ตอนนี้ก็ยังทุกคนก็สวมแมสนะครับปฏิบัติตามกฎนะฮะเดี๋ยวใส่แมสด้วยนะครับกินข้าวก็ใส่แมสด้วยนะ
เขาก็เลยกระจายอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูครับของกินนะครับช่องเก่งบันเทิงแท้นะฮะ
ย่อครับนี่ครับต้องมีครับต้องมี
ผู้สนับสนุน
น้ำอัดลม ผู้สนับสนุน
เราสนับสนุนเขามาทั้งชีวิต
ใช่ เงินเราทั้งนั้นนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับตอนนี้ยังไม่ดังครับยังฟรีอยู่แต่ถ้าดังแล้วเดี๋ยวคิดแน่นอน
<laughs> ยังฟรีอยู่
ตอนนี้ฝากร้านฝากอะไรฝากได้หมดครับ
เออ
ตอนนี้ผมยังไม่ดังยังฟรีอยู่ครับตอนนี้
อันนี้ก็ ข้าวของผมนะฮะมื้อเช้า ข้าวขาหมูนะครับ ก็
เฮ้ยสองโอ้โหสายดูแลสุขภาพเลยนะ
ทุกคนก็ ดูทรงแล้วก็หิวกันหมดทุกคนเลยนะครับ เฮ้ยเนี่ย ทางไหน โอ้ย โอเคเดี๋ยวเราก็กินข้าวกันก่อน โอเคครับตอนนี้ก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวออกต่อเลยนะครับ วันนี้ก็ไปทางไปแก่งกระจานเลยครับไป บ้านโอบฟ้ารีสอร์ทนะครับ
One, two, three, come on! Come on.
จากตรงนี้ก็ อีกประมาณห้าสิบกิโลนะครับก็จะถึงนะฮะโอบฟ้ารีสอร์ทแล้วนะครับที่ที่เราจะไป อ่า พัก เล่นน้ำที่นั่นกันนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะไปจองไปจองสถานที่ไว้ก่อนนะฮะสถานที่ที่เราเล่นโต๊ะที่เรานั่งแล้วก็ เราก็จะไปหาถ่ายรูปแถวเขื่อนกัน นี่ครับ โอบฟ้ารีสอร์ทนะครับ นี่เลยนะฮะเบอร์โทรอยู่ในนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจองสถานที่กันก่อน อืมอันนี้ก็คือสระน้ำอ๋อสระน้ำเด็กอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงไหนดีอะโอ๊ต ตรงนี้นะ
ฮะ โอเค ไม่ไม่แล้วเขาเขาคิดค่าบริการอะไรยังไง
หัวละร้อย
แล้วเด็กอะ ถามให้หน่อยเด็ก
หรือหรือเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ค่าไอ้นี่ก่อนเลย เพราะว่ามันต้องจ่ายก่อนเปล่าหรือว่า
ๆไม่แม็ก
ไม่ต้องครับ เพราะว่าคุณดูทางคนจะไม่มี
ทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีครับ ก็
เดี๋ยวผมจะจองบริเวณตรงเนี้ยครับคือมานั่งกินนั่งอะไร
ครับ
ค่าบริการเท่าไหร่ครับ
หัวละร้อย
ก็อ่าถ้าเคยมาไหมถ้าเคยมาก็จะทราบก็มีค่าบริการรวมทุกอย่างค่าละหนึ่งร้อยบาท
แล้วเด็กอะครับ เด็ก เด็ก
เด็กอะเด็ก
เด็ก
คิดไงครับ
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ห้าสิบบาท ก็ลดได้นิดหน่อยครับถ้าพอลดได้ก็จะลดให้
อย่างเงี้ย เด็กเนี่ย
<laughs> อย่างเงี้ยจะไม่เด็กอาจจะขอคิดถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยไม่คิดได้ไม่
อ๋อ โอเค
อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดูดิเอ้ยได้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ได้ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าได้ครับแบบ
เออ
อันนั้นอันนั้นฟรีเนาะ
ได้ตลอดไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ
ได้ได้ครับ
และละคนนู้นคนนู้นในรถตัวตัวน้อย
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผม
ตามนับเป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอพ่อ
ผมจะขึ้นไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปบนเขื่อนเก็บเก็บมอไซค์เนี่ย
เขาห้าสิบลูก
ครับ
แล้วเดี๋ยวลงมานั่งกินยาวๆเดี๋ยวผมลงมาเคลียร์เลยนะเคลียร์ตังค์เนาะ
ได้ ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวผมจัด
นะไอ
นะ
รอตรงนั้นไว้ให้
ไอตรงนี้เด็กเข้าไปเล่นได้ไหม
ผมถามยังดิ
ได้ครับก็รวมด้วยเด็กผู้ใหญ่ก็เล่นได้
ผู้ใหญ่ก็ได้ครับ ผู้ใหญ่เล่นได้หมด
น้ำมันถ้าจะแรงไม่กล้าให้เด็ก
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
ลงไปเล่น
ก็มีเล่นได้ครับตื้นเท่านี้เองครับ
มันมีตรงตื้นด้วยครับ
เดินไปดูเดี๋ยวเดินไปดู
ไม่ ไอไอตัวเล็ก
โอ้
ก็รวมเสื้อชูชีพอะไรหมดแล้วนะ
ได้ได้
อ๋อมีให้ด้วย
ครับ
ทุกอย่าง
ใช่ไม่ต้องเสียอะไรแล้ว
ร้อยเดียวจบ
เดี๋ยว
สวนน้ำก็เล่นได้
นี่นี่เราเอาตรงนี้หมดเลย
ผมเห็นมีข่าวมีจระเข้นี่คือไม่ไม่ไม่เกี่ยว
เออจระเข้มันอยู่บนเหนือเขื่อนนู่นครับในป่าลึกๆนู้น
โอ้ยจระเข้มันใครมันจะมาอยู่น้ำเชี่ยวบ้าเปล่าพี่
เหรอ
อยู่ในป่าในตัว
จระเข้
เรา
ต้นน้ำนู้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ตัวแค่ตัวเล็กเนาะ
จระเข้มันอยู่นะมันอยู่น้ำน้ำ
ถ้ามันลอยมาจะ
จระเข้
น้ำ
ผลัก
น้ำ
เรา
ลงไป
จืดที่ว่า
เราก็กลัว
นะครับ
กลัวไว้ก่อน
ในตัวตัวเขื่อนตัวตัวอุทยาน
พ่อกระทับมันเลยดิ
ตรงนี้ก็ได้ ไม่มีชูชีพแล้วก็
ครับก็ยิน
แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆบ้านโอบฟ้านะครับนะฮะค่าบริการคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับเข้ามาเล่นน้ำเด็กตัวเล็กๆเขาให้ฟรีนะครับถ้าเด็กโตหน่อยก็ห้าสิบบาทนะฮะ โอ้ยเนี่ยเล่นได้แม็ก ไอ้แม็ก
โอ้ยติดเดียวเองแม่อยากเล่น
เนี่ย หลานเล่นได้ ไม่ต้องกลัวหลาน เฮ้ยตรงนี้ไม่กลัวจระเข้หรอกถ้าตรงเนี้ย <laughs> โอเคป่ะ โอเคนะ
น้ำเย็นไหมอ่ะ น้ำหนาว
อ๋อมอยากเล่นน้ำเลยเดี๋ยวเห็นเงี้ย
ไม่เล่นแล้ววันเนี้ย
เฮ้ย ได้ยังไงต้องเล่นต้องเล่น เอาเลยเหรอ
โอ้โหไวไปไหมอ่ะ
ไอ้คนนี้เขาตัวเปิดอยู่แล้วรอบที่แล้วเขาก็เปิด
ก็ได้ก็จะได้มีส่วนที่ล้างจงล้างจานล้างแก้วอะไรสบาย
สรุปเราตรงโต๊ะไหนโอ๊ต
แถวนี้ไง
ช่วงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาโต๊ะเอาตรงนี้มามาเพิ่มตรงนี้ให้
อ่าบริเวณนี้เลยนะครับ
เพื่อได้มีพื้นที่ตรงนี้กัน
งั้นเอามุมไหมพี่เอามุมเลยจบ
ขึ้นลงไงขึ้นลงไง
ฮะ
ก็ขึ้นลงเป็นของเราไปเลยไง
อ่าตรงนี้ได้อ่าใช่เดี๋ยวขยับโต๊ะได้ไม่เป็นไรครับขยับนิดเดียว
เออ ได้
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปบนเขื่อนแล้วก็
ฮอนเล่นน้ำด้วยกันนะฮอนนะ ดู น้ำน่าเล่นมากเลย
ห้องน้ำไปทางไหนคะ
ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นครับผ่านผ่านสวนน้ำไปครับ
ที่นี่มีข้าวขายด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีครับ
เครื่องดื่มอะไรงี้มีไหมครับ
มีครับ
น้ำคงน้ำแข็งพร้อม
ได้ครับสั่งมาได้สั่งได้หรือถ้าจะเอาหาข้างนอกมาทานได้เราก็ไม่ว่าอะไร
ไม่เดี๋ยวขาดเหลืออะไรผมจะอุดหนุนที่นี่ไง
แต่มีให้สั่ง ยินดีขอบคุณครับ
ได้เลยครับ แต่เดี๋ยว ผมผมผมมาจองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายรูปบนเขื่อนแป๊บนึง
ได้ครับไม่เป็นไร
โอเค อันนี้เราก็เป็นการจองสถานที่เรานั่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ไปหามุมถ่ายรูปสวยๆสักนิดนึงนะฮะ ที่เขื่อนนะครับเดี๋ยวเราก็นะฮะ ไปถ่ายรูปสวยๆกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมานั่งกินปาร์ตี้กันยาวๆนะครับ เขื่อนแก่งกระจาน
อย่าหาเป็น ยูทูบเบอร์เนี่ย
ถือกล้องกันทุกคนเลยครับ เราไม่ต้องถ่ายแล้วเดี๋ยวขอแคปของเขาเอา <laughs> โพสเราไปลงกลุ่มไปด้วยนะ
เออไม่มีใครอยู่ใกล้เลย
เอาให้มันอยู่ตรงกลางเลยไหมเด่น
นี่กลางอ่ะ
ๆกลาง
ไม่
เอามุมสูงไหมครับ
เอียงเอียงซ้ายแม่ยายรัก
ใบละไม่กี่บาท
<laughs> ใครแม่งช่างคิดวะ โอ้โห คนนี้แม่งอุปกรณ์เยอะจริงว่ะ
เมื่อวานระหว่างรอโทรศัพท์
ไปพี่เราถ่ายเสร็จแล้วกลับ
เลี้ยวไป
ไปไปเถอะครับเราถ่ายเสร็จแล้ว
เออ
กลับแล้วเหรอ
ไม่แล้วเมื่อกี้นี่ทำไมนานจังกว่าจะออกมาเนี่ย
ก็ถอน
ถอนอะไร
เดี๋ยวเล่นน้ำมันก่อนเอาเราก็ขนของลงเลยทีนี้ลงเสร็จบอกเฮ้ยไปไปถ่ายรูปบนเขื่อนกันเอ้า
ได้ได้ครับได้แล้ว
อย่างนี้นี่ชอบ
ถ่ายเลยครับแล้วกลับบ้านไปออกเลยครับ